สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้วันเสาร์ที่ 16 ตุลาคม เวลา 9.30 ถึง 10.30 น. เราจะมาเรียนชดเชยในรายวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับวันนี้ครูจะทบทวนในหน่วยที่ 1 เรื่องหรมและครน โดยคุณครูผู้สอนคุณครูเจริญศรีชาตรีนะคะ สำหรับหัวข้อแรกที่เราจะทบทวนกันนะคะ จะทบทวนกันในเรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับนะคะ ตัวประกอบของจำนวนนับ ตัวประกอบของจำนวนนับคืออะไร ตัวประกอบของจำนวนนับก็คือ จำนวนที่หารนะคะจำนวนนับนั้นได้ลงตัว เราเรียกว่าตัวประกอบของจำนวนนับนั้น ยกตัวอย่างเช่น 1 2 4 8 สามารถหาร 8 ได้ลงตัว แสดงว่า 1 2 4 และ 8 เป็นตัวประกอบของ 8 ตัวอย่างการหาตัวประกอบของจำนวนนับ ยกตัวอย่างเช่นเราจะหาตัวประกอบของ 33 ตัวประกอบของ 33 ก็คือตัวเลขที่หาร 13 หาร 33 ได้ลงตัว เลขที่หาร 33 ได้ลงตัวนั่นก็คือเลข 1 ถ้าเราเอา 1 หาร 33 จะได้เท่ากับ 33 หรือเราจะพูดได้ว่าถ้าเราเอา 1 คูณ 33 ก็จะได้เท่ากับ 33 ดังนั้นเลข 1 กับเลข 33 เป็นตัวประกอบของ 33 นอกจาก 1 และ 33 แล้ว เราสามารถเอาเลข 3 ไปหาร 33 ถ้าเรานำเลข 3 ไปหาร 33 จะได้เท่ากับ 11 ดังนั้น 11 ก็เป็นตัวประกอบของ 33 ดังนั้นตัวประกอบของ 33 ก็จะมีทั้งหมด 4 จำนวน นั่นก็คือ 1 3 3 11 และ 33 นั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ หาตัวประกอบของ 72 ตัวแรกเลย 1 1 หาร 72 ได้เท่ากับ 72เราก็จะได้ 1 กับ 72 เป็นตัวประกอบ 2 ตัวแรกนะคะ ต่อไปเลขอะไรหาร 72 ได้อีกเลข 2 2 หาร 72 ได้เท่ากับ 36 ดังนั้น 2 กับ 36 ก็เป็นตัวประกอบของ 72 เลข 3 3 หาร 72 ได้นะคะ 3 หาร 72 ได้เท่ากับ 24 ดังนั้น 24 ก็เป็นตัวประกอบของ 72 4 หาร 72 ได้ไหมคะ 4 หาร 72 ได้ เท่ากับ 18 ดังนั้น 4 และ 18 ก็เป็นตัวประกอบของ 72 เลข 6 6 หาร 72 ได้เท่ากับ 12 ดังนั้น 6 กับ 12 ก็เป็นตัวประกอบของ 72 8 หาร 72 ได้เท่ากับ 9 ดังนั้น 8 กับ 9 ก็จะเป็นตัวประกอบของ 72 ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่านะคะ ตัวประกอบของจำนวนนับคือเลข 72 จะมีทั้งหมดนะคะ คือเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 6 เลข 8 เลข 9 เลข 12 เลข 18 เลข 24 เลข 36 และเลข 72 ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างการหาตัวประกอบของ 59 59 จะเห็นได้ว่า 59 ถ้าเราเอาเลข 1 มาหาร 59 1 หาร 59 ก็จะได้เท่ากับ 59 นะคะ ดังนั้น 1 สามารถหาร 59 ได้ลงตัว 59 หาร 59 ก็ได้เท่ากับ 1 ดังนั้น 1 กับ 59 ก็เป็นตัวประกอบของ 59 จะเห็นได้ว่า 59 จะมีตัวประกอบแค่ 2 จำนวนนั่นก็คือ 1 และ 59 เพราะไม่มีจำนวนนับที่มาหาร 59 ได้อีกแล้ว นอกจาก 1 กับ 59 นะคะ มาดูตัวอย่างการหาตัวประกอบของจำนวนนับ จำนวนนับที่ต้องการหาตัวประกอบก็คือ 80 ก่อนอื่นเลยเราเอาเลขอะไรคะ เลข 1 ก่อนเนาะ 1 นะคะ สามารถหาร 80 ได้เท่ากับ 80 ถูกไหมคะ ดังนั้นก็จะมีเลข 1 กับ 80 เป็นตัวประกอบ เราก็มาดูว่ามีจำนวนนับไหนให้หาร 80 ได้อีก นั่นคือเลข 2 ถูกไหมคะ ถ้าเรานำ2มาหาร 80 ก็จะได้เท่ากับ 40 ดังนั้นเราจำนวนนับที่เป็นตัวประกอบของ 80 ก็คือเลข 2 กับเลข 40 จำนวนนับต่อไปมีเลขอะไรหารได้อีกคะ เลข 4 ใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าเราเอา 4 หาร 80 เราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 20 ดังนั้นเราก็จะได้เลข 4 กับเลข 20 มาเป็นตัวประกอบของ 80 ยังไม่หมดใช่ไหมคะ ยังมีเลขอะไรอีกคะนักเรียน มีเลข 5 ถ้าเรานำเลข 5 หาร 80 ก็จะได้เท่ากับ 16 ดังนั้นเราก็จะได้ 5 กับ 16 มาเป็นตัวประกอบของ 80 มีเลขอะไรคะนักเรียน มีเลข 8 ใช่ไหมคะ 8 สามารถหาร 80 ได้เท่ากับ 10 ดังนั้นเราก็จะได้เลข 8 กับเลข 10 มาเป็นตัวประกอบของ 80 ดังนั้นเราก็จะได้ตัวประกอบของ 80 มานะคะ ทั้งหมดที่ครูพูดไปเนี่ยนะคะ เป็นตัวประกอบนะคะของ 80 นั่นคือเลข 1 2 4 6 5 8 10 16 20 40 แล้วก็ 80 จำนวนนับทุกตัวที่เขียนไปเป็นตัวประกอบของ 80 ทั้งหมดเลยนะคะ มาดูหัวข้อต่อไปนะคะ หัวข้อที่ 2 นั่นก็คือจำนวนเฉพาะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนนะคะ เรามาดูคำว่าจำนวนเฉพาะนะคะ คืออะไรนะคะจำนวนเฉพาะก็คือจำนวนนับที่มากกว่า 1 ต้องมากกว่า 1 นะคะนักเรียน มีตัวประกอบเพียง 2 จำนวน นั่นก็คือ 1 และตัวมันเอง จำนวนที่มีลักษณะตามที่ครูบอกนี้ เราจะเรียกว่าจำนวนเฉพาะนะคะ ตัวอย่างนะคะจำนวนเฉพาะตั้งแต่ 1 ถึง 10เรามาดูกันว่าตั้งแต่ 1 ถึง 10 เนี่ยมีจำนวนเฉพาะคือเลขอะไรบ้าง เลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ 1 นะคะ มีตัวประกอบก็คือ 1 ถูกไหมคะ 2 มีตัวประกอบก็คือ 1 กับ 2 3มีตัวประกอบก็คือ1กับ3 4มีตัวประกอบก็คือ1 2และ4ก็คือจำนวนที่หาร4ได้ลงตัวนักเรียนจำได้ไหมคะตัวประกอบนะคะ5มีตัวประกอบก็คือ1กับ5 6มีตัวประกอบก็คือ1 2 3และ6 7มีตัวประกอบก็คือ1และ7 8มีตัวประกอบก็คือ1 2 4และ8 9มีตัวประกอบก็คือ1 3 9 10มีตัวประกอบก็คือ1 2 5และ10เราจะมาดูว่าจำนวนตั้งแต่1ถึง10จำนวนไหนบ้างเป็นจำนวนเฉพาะซึ่งครูบอกไปแล้วว่าจำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่มีค่ามากกว่า1มีตัวประกอบเพียง2จำนวนนั่นก็คือ1กับตัวมันเองนักเรียนเห็นหรือยังคะว่ามีจำนวนไหนบ้างคะนักเรียนที่มีตัวประกอบเพียง2จำนวนนั่นก็คือ1กับตัวมันเองนั่นก็คือเลขอะไรคะนักเรียนเลข2เลข3เลข5เลข7หมดยังคะนักเรียนนักเรียนบางคนบอกว่าเลข1ใช่ไหม1ใช่ไหมคะนักเรียน1ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเพราะครูบอกไปแล้วว่าจำนวนเฉพาะต้องมีค่ามากกว่า1ถูกไหมคะดังนั้นจำนวนเฉพาะที่อยู่ในช่วง1ถึง10ก็จะมีแค่4จำนวนนั่นก็คือ2 3 5และ7เท่านั้นนะคะนักเรียนต่อไปนะคะนักเรียนเรามาหาจำนวนเฉพาะที่อยู่ในระหว่างเลข1ถึง100ว่ามีจำนวนเฉพาะอะไรบ้างเรามาค้นหาจำนวนเฉพาะกันเลยนะคะนักเรียนจากตารางเลข1ถึง100มีจำนวนเฉพาะดังต่อไปนี้นั่นก็คือเลข2 3 5 7ซึ่งเราหาไปแล้วนะคะจากสไลด์ที่แล้วถูกไหมคะต่อไปเรามาหาเพิ่มกันค่ะว่ามีจำนวนเฉพาะอะไรอีกบ้างจนถึง100เนี่ยมีจำนวนเฉพาะคือเลขไหนบ้าง11 13 17 19เป็นจำนวนเฉพาะถูกไหมคะเพราะว่ามีเลข1กับตัวมันเองเท่านั้นที่หารมันลงตัวมีเลขอะไรอีกคะ23 29 31 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89 97 จำนวนเฉพาะนะคะตั้งแต่เลข1ถึง100ก็มีดังที่ครูวงกลมด้วยวงกลมสีน้ำตาลไว้นะคะนักเรียนเป็นจำนวนเฉพาะทั้งสิ้นเลยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูหัวข้อที่3ในเรื่องของตัวประกอบเฉพาะนะคะ ตัวประกอบเฉพาะนะคะตัวประกอบเฉพาะคืออะไรตัวประกอบเฉพาะก็คือตัวประกอบของจำนวนนับ ที่เป็นจำนวนเฉพาะเราเรียกว่าตัวประกอบเฉพาะนะคะ ยกตัวอย่างการหาตัวประกอบเฉพาะ ไม่ใช่ตัวประกอบอย่างเดียวนะคะนักเรียน จากที่เราเรียนไปแล้วตัวประกอบก็คือจำนวนที่หารจำนวนนับนั้นลงตัว แต่ครั้งนี้เราไม่ได้หาตัวประกอบเราหาตัวประกอบที่เป็นตัวประกอบเฉพาะก็คือตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะนั่นเอง ตัวประกอบของ12แต่ตอนนี้เราจะหาตัวประกอบเฉพาะของ12นะคะตัวประกอบของ12มีอะไรบ้างตัวประกอบของ12ก็คือจำนวนนับที่หาร12ลงตัวมีเลขอะไรบ้างคะ เลข1ถูกไหมคะเลข2เลข3เลข4เลข6และเลข12ถูกไหมคะที่หาร12ลงตัวเราเรียกว่าเป็นตัวประกอบของ12ตัวประกอบเฉพาะของ12มีเลขอะไรบ้าง ตัวประกอบเฉพาะของ12เรามาดูว่าตัวประกอบเฉพาะของ12มีเลขอะไรบ้าง เราก็ไปดูที่ตัวประกอบของ12ซิว่าตัวประกอบของ12มีตัวเลขไหนเป็นจำนวนเฉพาะบ้าง เราจะเห็นได้ว่าเลขอะไรบ้างคะที่เป็นจำนวนเฉพาะคือเลข2กับเลข3ดังนั้นนะคะตัวประกอบเฉพาะของ12มีแค่2ตัวนั่นก็คือเลข2กับเลข3เท่านั้นนะคะนักเรียน ตัวอย่างต่อไปนะคะในเรื่องของการหาตัวประกอบเฉพาะ ต่อไปเราจะมาหาตัวประกอบเฉพาะของ20เราจะหาตัวประกอบเฉพาะของ20เราต้องหาตัวประกอบของ20ให้ได้ก่อน ตัวประกอบของ20ก็คือจำนวนที่หาร20ได้ลงตัว ก็จะมีเลข1 1หาร20ก็จะได้20ถูกไหมคะ2หาร20ก็จะได้เท่ากับ10 4หาร20ก็จะได้เท่ากับ5ดังนั้น1 2 4 5 10และ20เป็นตัวประกอบของ20 สำหรับตัวประกอบเฉพาะของ 20 มีเลขอะไรบ้าง เราก็ไปดูที่ตัวประกอบของ 20 ว่าตัวประกอบของ 20 ที่เราหามาได้จำนวนไหนเป็นจำนวนเฉพาะบ้าง เราจะเห็นได้ว่าจำนวนเฉพาะมีแค่2จำนวน นั่นก็คือเลข 2 กับเลข 5 ดังนั้นเลข 2 กับเลข 5 เป็นตัวประกอบเฉพาะของ 20 นั่นเองนะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างต่อไปในเรื่องของการหาตัวประกอบเฉพาะ เราจะมาดูนะคะจำนวนนับที่เป็น 50 บ้าง 50 มีตัวประกอบเป็นเลขอะไรบ้าง ตัวประกอบก็คือจำนวนที่หาร 50 ได้ลงตัวนะคะ นั่นก็คือเลข 1 2 5 10 25 และ 50 เลขเหล่านี้เป็นตัวประกอบของ 50 ถ้าเราจะหาตัวประกอบเฉพาะของ 50 เราก็ไปดูที่ตัวประกอบของ 50 ว่าจำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเฉพาะ จะเห็นได้ว่ามีแค่2จำนวนที่เป็นจำนวนเฉพาะ นั่นก็คือเลข 2 กับเลข 5 ดังนั้นตัวประกอบเฉพาะของ 50 ก็จะมีแค่2จำนวนคือเลข 2 กับเลข 5 เท่านั้นนะคะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องการหาตัวประกอบเฉพาะ ในเรื่องของการหาตัวประกอบเฉพาะจำนวนต่อไปก็คือเลข 45 ก่อนอื่นเราต้องหาตัวประกอบของ 45 ก่อนนะคะ ว่ามีตัวประกอบเป็นเลขอะไรบ้าง ตัวประกอบของ 45 ก็คือจำนวนนับที่หาร 45 ได้ลงตัว เราก็จะมีเลขดังต่อไปนี้ที่หาร 45 ได้ลงตัว นั่นก็คือเลข 1 เลข 3 เลข 5 เลข 9 15 แล้วก็ 45 นะคะนักเรียน อันนี้เราเรียกว่าตัวประกอบของ 45 แต่ถ้าเราจะหาตัวประกอบเฉพาะของ 45 เราจะต้องไปดูว่าตัวประกอบของ 45 ที่เราหามาได้ มีจำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเฉพาะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราพิจารณาแล้ว เราจะเห็นว่ามีแค่ตัวเลขแค่2ตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะ นั่นก็คือเลข 3 กับเลข 5 แสดงว่าตัวประกอบเฉพาะ ของ 45 มีแค่ 2 จำนวนนั่นก็คือเลข 3 กับเลข 5 นะคะนักเรียน สำหรับการทบทวนบทเรียนในหน่วยที่ 1 สำหรับวันนี้นะคะ ครูจะขอจบแค่การหาตัวประกอบเฉพาะ แล้วเราจะมาทบทวนบทเรียนกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอทบทวนเพียงเท่านี้นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ